ที่ลพบุรีค่ะ กองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่ออกช่วยเหลือให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชนชุมชนรอบค่าย เพื่อลดความคับคั่งของประชาชนที่ต้องการใช้บริการร้านตัดผมค่ะ พันโทพงศรเพชรบัวศักดิ์ผู้บังคับกองพันบริการกองบริการศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีได้จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ออกช่วยเหลือให้บริการตัดผมฟรีแก่ประชาชนรอบค่ายภูมิพลในเขตชุมชนเทศบาลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีและอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทเพื่อลดความคับคั่งของประชาชนที่ต้องการใช้บริการร้านตัดผมและลดค่าครองชีพให้แก่ประชาชนตามมาตรการผ่อนปรนของรัฐบาลซึ่งการให้บริการในทุกขั้นตอนหน่วยบริการของทหารได้ยึดตามมาตรกมาตรการสี่ข้อของร้านตัดผมตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำหนดโดยเจ้าหน้าที่ทหารผู้ให้บริการตัดผมได้สวมใส่เฟสชิลด์หน้ากากอนามัยถุงมือพร้อมวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้ให้บริการรวมถึงล้างมือและอุปกรณ์ด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนขณะที่ผู้มาใช้บริการจะต้องผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายและต้องสวมหน้ากากอนามัยระหว่างการรอและเว้นระยะห่าง Social Distancing โดยไม่มีการให้บริการด้วยใบมีดโกนในการโกนหนวดหรือกันจรให้แก่ผู้มารับบริการเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้มาใช้บริการอีกด้วย